สีดำเป็นอีกสีที่เราจะหยิบใส่บ่อยที่สุดเนื่องจากใส่กับเสื้อตัวไหนก็เข้ากันนะคะ น้องเป็นสี earth tone เนาะ สีดำรุ่นนี้จะเป็นกางเกงเลกกิ้งออกกำลังกาย เนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์ผสมสแปนเด็กซ์ ไม่ต้องพูดถึงความยืดหยุ่น เพราะว่ายืดหยุ่นดีมาก ยืดออกมาได้เลยนะคะ ใส่แล้วสบาย ใส่แล้วสวมใส่สบายค่ะ เนื้อผ้าระบายอากาศได้ดี เป็นกางเกงเลกกิ้งออกกำลังกายเอวสูง ที่กระชับสัดส่วนของเราเก็บเนื้อที่ปลิ้น แล้วก็กระชับสะโพกยกก้นให้เรานะคะ ความยาวยาวประมาณครึ่งแข้งของสาวๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลย เรื่องความรำคาญสำหรับคนที่แบบไม่ชอบกางเกงขายาวเนาะ เขาจะยาวที่ครึ่งแข้งนะคะ น้องแถมกระเป๋ามาให้สองข้าง ใส่สัมภาระขณะออกกำลังกายได้
ใครที่สนใจกางเกงรุ่นนี้เปรียวปักพิกัดไว้ที่ตะกร้าสีเหลือง